ลำโพง Marshall Q-Burn ทู เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกับเราเยอะมาก และยังไม่รู้วิธีการรีเซ็ตว่าตัวนี้มีวิธีการรีเซ็ตยังไง หลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการรีเซ็ตลำโพงไป ก็มีลูกค้าเข้ามาสอบถามกันเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกให้ลูกค้าเปิดตัวเจ้า Q-Burn ทู ขึ้นมา หลังจากที่เครื่องเปิดติดแล้ว ให้ลูกค้ากดไปที่ปุ่มสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธค้างไว้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที หรือกดจนกว่าไฟสัญญาณบลูทูธจะกระพริบช้าๆ หลังจากที่ไฟสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธกระพริบช้าๆแบบนี้แล้ว ลูกค้าสามารถปล่อยมือได้เลย ตัวเครื่องก็จะทำการรีเซ็ตและลบทุกอย่างที่ตัวเครื่องเคยเชื่อมต่อ พอตัวเครื่องรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็กดไปที่ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธค้างไว้เป็นเวลา สาม วินาที
และเข้าไปที่บลูทูธทำการเปิดบลูทูธขึ้นมา และก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าของใครเคยเชื่อมต่ออยู่แล้ว ให้ลบอันเก่าออกก่อนนะครับ แล้วค่อยเชื่อมต่อใหม่ แต่ถ้าหากลูกค้าลองรีเซ็ตแล้วยังไม่หาย แนะนำส่งมาให้ช่างเราตรวจเช็คให้ดีกว่าครับ ทางร้านตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และยังรับประกันงานซ่อมให้ด้วย หนึ่ง เดือนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม
ให้พวกเราศูนย์ซ่อมลำโพง Marshall ด้วยนะครับ